Cardano ขยับขึ้น 15% พร้อมแรงบวกของตลาด Investing.com ราคาซื้อขายล่าสุดของ Cardano อยู่ที่ $1 0.851313 เมื่อเวลา 03:57 2057 GMT ของวันพุธตาม Investing.com Index ขยับขึ้น 15.25% ในวันเดียวกัน และนับเป็นการปรับขึ้นสูงสุดภายใน 1 วันนับตั้งแต่ May 24แรงซื้อที่ทำให้ราคาขยับขึ้นนี้ ยังส่งผลให้มูลค่าซื้อขายของ Cardano เพิ่มขึ้นเป็น $59.640131B หรือคิดเป็น 3.07% ของมูลค่าตลาดสกุลเงิน crypto ทั้งหมดทั้งนี้ มูลค่ารวมของ Cardano นั้นเคยแตะระดับสูงสุดที่ $71.557257B ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา Cardano มีราคาซื้อขายอยู่ที่ระหว่าง $1 0.670299 ถึง $1 0.891673 โดยมีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ $6.092089B หรือ 4.97% ของมูลค่าซื้อขายสกุลเงิน crypto ทั้งหมด ภาพรวมในช่วง 7 วันที่ผ่านมามูลค่าของ Cardano อยู่ในดีดขึ้นโดยบวก 33.9% และมีช่วงราคาต่ำสุดสูงสุดอยู่ที่ $1 0.3390 ถึง $1 0.8917 ราคาปัจจุบันของ Cardano ยังคงลดลง 24.75% จากระดับสูงสุดที่ $2.46 เมื่อเมษ16 สถานะการเทรดของสกุลเงิน crypto อื่นๆ บิตคอยน์มีราคาล่าสุดอยู่ที่ 46,332.80 ดอลลาร์ตาม Investing.com Index ขยับขึ้น 1.63% ในวันเดียวกัน Ethereum แลกเปลี่ยนที่ราคาล่าสุด $3,238.98 ตาม Investing.com Index บวก 2.69% มูลค่าการซื้อขายรวมของบิตคอยน์ล่าสุดอยู่ที่ $871.505361B คิดเป็น 44.80% ของมูลค่าตลาดสกุลเงิน crypto ทั้งหมด ขณะที่ Ethereum มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ $379.717269B ซึ่งคิดเป็น 19.52% ของมูลค่าตลาด